นวลนั่งร้องไห้ ในใจเจ็บเกินกว่าจะรับไหว ในวันที่ทุกสิ่งมาถึงทางตัน เหมือนโลกทั้งใบมันหยุดหมุน สันติต้องแต่งงานกับแพรวา แม่สันติพาสันติขึ้นรถหรู ลืมนางผู้หญิงชั้นต่ำคนนี้ซะ ลูกต้องแต่งงานกับหนูแพรวาคนเดียวเท่านั้น เสียงสะอื้นของนวลทำเอาใจแทบขาด ทั้งๆที่สันติเคยสัญญาว่าจะไม่ทิ้งนวลไปไหนแท้ๆ แต่สุดท้ายก็ต้องจากกันอยู่ดี เสียงงานแต่งงานดังก้อง พิธีรดน้ำสังข์กำลังเริ่มต้นขึ้น สันติหน้าเศร้ายิ้มไม่ออก แต่แพรวากลับยิ้มแบบมีความสุขอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แขกต่างอวยพรให้ทั้งคู่ ขอให้รักกันนานๆนะลูก ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีหลานไวๆนะลูก จู่ๆก็มีเสียงเดินเข้ามา ดัง กึก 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 นวลเดินเข้าไปหาสันติ พร้อมควงแขนผู้ชายคนหนึ่งที่ดูสนิทกันมาก สันติน้ำตาคลอเมื่อเห็นนวล นวลยิ้มเจื่อน หยิบหอยสังข์ขึ้นมา ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ กับรักในครั้งนี้ รักกันไปนานๆนะคะ นวลน้ำตาไหล แล้วหันไปรดน้ำสังข์ให้แพรวา แพรวายิ้มเยาะ เธอมาช้าไปแล้วนวล ฉันคือเจ้าสาวตัวจริงของพี่สันติ นวลหันกลับไปควงแขนพี่หมอ แล้วเดินออกไป นวลยิ้มทั้งที่ในใจแตกสลาย สันติเดินเข้ามาจับแขนนวลอย่างไม่พอใจ ไอ้หมอนี่มันเป็นใครนวล บอกพี่มาเดี๋ยวนี้ บอกพี่มาสินวล นวลสะบัดแขนออก แล้วยิ้ม นี่พี่หมอ แฟนใหม่ของนวลเองค่ะ พี่หมอยิ้มอ่อน ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณสันติ สันติส่ายหน้าดูเบา พี่ไม่เชื่อ มันไม่จริงใช่ไหมนวล มันไม่จริงใช่ไหม แล้วแพรวาก็เข้ามาควงแขนสันติ ไปกันเถอะค่ะพี่สันติ พิธีตัดเค้กของเรารออยู่นะคะ นวลน้ำตาไหล กลั้นไว้ไม่อยู่ แพรวายิ้มแบบสะใจ แล้วพาสันติเดินออกไปทันที นวลร้องไห้ พี่หมอยืนมองนวลอย่างเห็นใจ นวลยื่นเงินให้พี่หมอ นี่คือค่าตอบแทนค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่หมอที่มาเป็นเพื่อนนวลวันนี้ นวลเดินออกไปโดยไม่หันกลับมา แต่หัวใจยังอยู่ตรงนั้น สันติจะอยู่ในใจนวลตลอดไป พี่หมอได้แต่ยืนมองนวลเดินจากไป เสียงในงานแต่งงานฮือฮา สันติกับแพรวาตัดเค้ก แม่สันติยิ้มอย่างพอใจ แม่สันติเดินเข้ามากระซิบกับแพรวา เขาจะลืมนางนวลได้ในอีกไม่ช้านะ แพรวายิ้มแบบอ่อนหวาน แต่ดวงตามีแผน เสียงแพรวาดังอยู่ในหัว ผู้หญิงอย่างนางนวลจะเอาอะไรมาสู้ฉันได้ สันติยืนเศร้ามองเค้กที่อยู่ตรงหน้า นี่มันชีวิตของผมจริงๆหรอ ผมเลือกแบบนี้จริงหรอ นวลนั่งอยู่ริมสระน้ำร้องไห้คนเดียว ทำไมเราต้องยอมแพ้แบบนี้ ทำไมเราถึงต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ตลอด นวลได้แต่บอกกับตัวเองซ้ำๆ Flashback แพรวายื่นซองให้แม่สันติ เงินก้อนนี้เพื่ออนาคตของเราทั้งคู่ นวลเปิดประตูห้อง ICU แม่ นวลกลับมาแล้วนะคะ แม่ของนวลนอนนิ่งบนเตียง เสียงเครื่องวัดชีพจร ดัง นวลกอดแม่ร้องไห้ แม่ อย่าทิ้งนวลไปไหน นวลไม่เหลือใครอีกแล้วจริงๆ แม่ ขอร้องแหละ นวลใจแทบขาดอยู่ตรงนั้น แต่แพรวากับแม่สันติกลับยิ้มอย่างเยือกเย็น เราได้ทุกอย่างแล้วนะคะ ทั้งสองหัวเราะ ความสุขของใครบางคน อาจแลกด้วยน้ำตาของอีกคน แผนการของแม่สันติกับแพรวายังไม่จบเท่านี้ โปรดติดตามตอนต่อไป